สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ การ์ดเรามาแล้วสินค้าเรามาแล้วนะครับผมทีนี้ EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาแต่งการ์ดกันนิดนึงนะครับเกริ่นๆก่อนนะครับผม ให้เรานะครับเปิดคลิกลิงก์ที่ด้านใต้คลิปนะครับผมจะแปะลิงก์ของ Ant Design ไว้ให้นะครับเป็นตัวไอคอนเดี๋ยวไอคอนเอาไว้ทีหลังนะครับผมกับตัว การ์ดนะครับการ์ดนะครับผม ผมจะแปะ URL ตรงนี้ไว้ให้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม เขาจะมีเกี่ยวกับปุ่ม ตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับผม จะเอาตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม ให้เรา import ตัวนี้นะครับ เราจะใส่ด้านล่างนี้เนาะเป็น option ไว้เอาไว้คลิกอัปเดตกับ delete นะครับ import ตัวไอคอนเข้ามา import ตัวไอคอนเข้ามา เอาเหมือนเขาก่อนเอาเหมือนเขาก่อนนะครับผม โอเคเปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับเปิดโค้ดของเราขึ้นมาที่ตัว client src นะครับ component แล้วก็ card นะครับอยู่ใน card โอเควิธีใช้นะครับใช้อย่างไรเดี๋ยวเรา import เข้ามาก่อนเนาะ import เข้ามาก่อน import icon เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เลื่อนโค้ดตัวอย่างของเราลงมาด้านใต้นะครับเขาจะมีเกี่ยวกับ action นะครับอันนี้คือเปิดการ์ดใช่ไหมมีสไตล์ไว้ปรับแต่งแล้วในส่วนของ action โอ้ย ลิ้นพันกันหมดแล้วนะครับผมอ่ะก๊อปมาเลยนะครับก๊อปมาเลย โอเค ต่อกันเลยนะครับผมขออภัยกับเสียงรถด้วยนะครับคัดลอกมาเลยนะครับที่ด้านขวามือนะครับในส่วนของเปิดการ์ดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมปิดการ์ดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนปิดก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเอาวางเลย เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันก่อน มาแล้วนะครับ3อย่างแต่เดี๋ยวเราเอาแค่2เนาะเราจะเอาแค่แก้ไขกับตัว delete นะครับผมเดี๋ยวให้เราลบ ให้เหลือเฉพาะ edit ก่อนให้เหลือเฉพาะ edit ก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปหาไอคอนของ delete กันนะครับผมหามาจากตัว Ant Design เหมือนเดิมนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับหรือว่ากดตัวไอคอนนี้ก็ได้ทางด้านซ้ายมือนะครับ search เลยก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับว่า อะไรเนาะ delete โอเคกดคลิกได้เลยนะครับกดคลิกได้เลยปุ๊บ ก๊อปมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวางต่อจาก edit เลยนะครับเขาจะมีลูกน้ำคั่นตรงนี้นะครับวางได้เลย ปุ๊บอย่าลืมไป import เขาด้วยนะครับก๊อปคำว่า delete เนี่ยเฉพาะคำว่า delete outline นะครับผมไปเพิ่มที่ด้านบนนะครับ ตรงไหนเนาะตรงนี้เนาะตรงนี้ตรง edit outline เดี๋ยวเราลบ2ตัวนี้ทิ้งไปเพราะเราไม่ได้ใช้ เป็นแบบนี้นะครับ import 2ตัวนี้เข้ามาโอเคเอาลองดูผลลัพธ์กันก่อนลองดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับ มาแล้ว โอเคพอผลลัพธ์เรามาแล้วเดี๋ยวเราใส่สีให้เขานิดนึงนะครับใช้คลาสของ Bootstrap ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราลบ key ทิ้งไปนะครับไม่ต้องใส่นะครับผมเอาเริ่มจาก edit นะครับเริ่มจาก edit นะครับเราจะใส่ class name ตรงนี้เลย ก็เป็น text ใส่สี edit ใส่สีเหลืองเนาะ text warning ดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับ สีเหลืองมาแล้ว โอเค delete นะครับ delete เดี๋ยวเป็นสีแดงแล้วกัน class name text danger เนาะ danger มาไหม ลืมใส่ double quote นะครับผม โอเค สีแดงมาแล้ว สีเหลืองมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมเห็น เอ๊ะ ด้านบรรทัด 1 กับบรรทัด 2 เนี่ยเขาค่อนข้างจะติดกันเกินไป ติดกันเกินไป เดี๋ยวเราใส่ padding ให้เขานิดหนึ่งนะครับ ใส่ตรงไหนครับ ข้างในนี่คือ loop มาแล้ว ถูกไหมครับ เป็น card loop มาแล้วนะครับ ถ้าเราจะใส่ padding เดี๋ยวเราไปใส่ที่ตัว component หลักนะครับ ที่หน้า admin นะครับผม อ่ะ ตรงนี้เราโอเคแล้วนะครับผม เดี๋ยวกลับมาอีก เดี๋ยวกลับมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปแต่ง padding นิดนึงนะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกนะครับ ไปที่หน้าตัวเพจนะครับผม แล้วก็ admin แล้วก็ home นะครับผม เดี๋ยวค่อยๆแต่งทีละนิดนะครับ ค่อยๆแต่งทีละนิด คลิปนี้แต่งเฉพาะ CSS นะครับ เบาๆ <laughs> ตรง col MD4 เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวเราใส่ padding bottom เข้าไปเนาะ ใส่ pb3 เขาขยับลงมาแล้ว ขยับห่างกันนิดนึงเมื่อสักครู่นี้ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ไฟล์เมื่อสักครู่นี้ ไฟล์การ์ดของเรานะครับ ไฟล์การ์ดของเรา เอากลับมาที่การ์ดของเรา สไตล์ตรงนี้ผมว่ามันมากับตัวการ์ด เราไม่ได้ลบทิ้ง เดี๋ยวลองลบ ลองลบขอลบหน่อยนะครับผม โอเค ดีขึ้นนะครับ โชว์แบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่ กดปุ่มได้ กดปุ่มได้ ไม่มีรูปเนาะ พวกนี้ไม่มีรูป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ responsive อยู่นะครับ แต่พอจอใหญ่เนี่ย เต็มไปหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ การตกแต่งเนี่ย มันตกแต่งกันได้นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ เราได้เพิ่มปุ่มมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา EP หน้าเนี่ย เดี๋ยวเราเริ่มจากการลบนะครับผม การลบเนี่ยง่าย ซึ่งเราเซียนกันอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้เราได้แต่งการ์ดนิดนึง นิดนึงนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ